Pressurized portafilter นะครับก็คือตัวอันเก่าของมันเนี่ยดั้งเดิมแล้วเราขันน็อตออก ถ้าเราขันน็อตตรงนี้ออกเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับตัวบาสเกตที่เป็นแบบ non pressurized นะครับรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเทียบกับตัวนี้เนาะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste นะครับในซีรีส์ของ Coffee อีกครั้งหนึ่งนะครับดีว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์ของพี่คนหนึ่งนะครับเข้ามาในช่องของเรานะครับแล้วก็ถามเกี่ยวกับเครื่องเต้า Duchess ตัวนี้นะครับมันอ่านว่า Duchess หรือ Duchess ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องขอโทษทีนะครับว่าออกเสียงผิด แต่อันนี้ครับสำหรับตัวบาสเกตของตัว Duchess ผมขออนุญาตอ่าน Duchess แล้วกันนะมันติดปาก ก็ไอตัว portafilter ที่แถมมาด้วยนะครับมันก็จะเป็นอันนี้เนาะอันนี้นะครับก้านชงแล้วก็ portafilter คืออันนี้นะครับซึ่งก็หน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวฟิลเตอร์ชนิดนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตูดของมันนะครับซึ่งตูดของมันเนี่ยมันเป็นแบบ Pressurized portafilter นะครับก็คือเขาสามารถที่จะสร้าง pressure ให้เกิดขึ้นข้างในตัวบาสเกตขึ้นมาได้นะครับซึ่งมันส่งผลดีตรงที่ว่าถ้าเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยเก่าขนาดไหนก็ตามแต่นะครับมันสามารถที่จะสร้าง crema แบบเทียมขึ้นมาให้เราได้นั่นเองคือเอสเปรสโซ่ของเราเนี่ยก็จะมี crema เสมอนะครับไม่ว่าจะใช้เมล็ดเก่าเมล็ดใหม่หรือ degas หรือไม่ degas แล้วก็ตามนะครับก็จะมี crema เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อดีของการใช้ portafilter แบบ Pressurized นะครับแต่ว่าคราวนี้เองเนี่ยจากที่ผมสังเกตนะครับก็คือว่าแต่คลิปที่แล้วเนาะที่เรารีวิวกันไปก็คือผมไปซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับเป็นบาสเกตแบบตัว non pressurized นะครับมันก็คือเนี่ยมันจะเป็นตะแกรงเฉยๆนะครับมันก็เป็นรูผ่านเฉยๆไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับก็เหมือนปกติ portafilter ที่ใช้กันทั่วไปแหละซึ่งอันนี้เนี่ยปรากฏว่าพอเราเปลี่ยนมาใช้บาสเกตตัวนี้รสชาติดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะบดเบอร์บดเนี่ยได้ละเอียดมากขึ้นทำให้เวลาที่เอ่อ brew time อะครับเวลาที่ระยะเวลาที่น้ำมันผ่าน base กาแฟเนี่ยมันใช้เวลานานขึ้นได้ด้วยบาสเกตตัวนี้นะครับแล้วมีคำถามที่สงสัยว่าเอ้ยถ้าเราใช้ตัวเนี้ยตัวอันเก่าของมันเนี่ยดั้งเดิมแล้วเราขันน็อตออก ถ้าเราขันน็อตตรงนี้ออกเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้เลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันทำได้หรือทำไม่ได้เดี๋ยวจะลองมาแกะดูนะครับขันน็อตออกนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าข้างในเป็นยังไงนะอ่าแกะมาให้ดูหน้าตาโทษทีนะครับค่อนข้างสกปรกนี่ข้างในมันเป็นแบบนี้นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็คือเป็น Pressurized basket เหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือมีการจำกัดทางออกไว้ให้เหลือรูเล็กนิดเดียวนะประมาณนี้นี่ก็คือตะกร้าแบบ Pressurized basket ซึ่งลักษณะเฉพาะตัวของเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะโมให้มันเป็นแบบบาสเกตแบบปกติได้นั่นเองนะครับไม่เป็นไรไหนๆเราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็จะมาลองชงดูแล้วกันสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ performance ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์บดระดับเดียวกันเนาะมันจะให้ผลที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับตัวเมล็ดกาแฟนะครับก็น่าจะเป็นดอยช้างปกติเนาะส่วนเครื่องบดวันนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ใช้ไม่ใช้เป็น Timemore เนาะเพราะว่าใช้เวลาในการบดค่อนข้างเยอะเวลาที่จะบดเอสเปรสโซ่ให้ได้ละเอียดมากๆสำหรับเครื่องเอสเปรสโซ่ใหญ่แบบนี้นะครับไม่ใช่ Flair เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลาในการบดเยอะพอสมควรเหมือนกัน ผมก็เลยจะใช้เครื่องเจ้าตัว หกร้อย เอ็น นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ ไป search กันได้เนาะ หกร้อย เอ็น นะครับ ใช้โดสเท่ากันคือ สิบแปด กรัมนะครับ กันเลย ได้ผงกาแฟมาแล้วนะครับ สิบแปด กรัม แต่ผมลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยบาสเกตของตัว Duchess เนี่ยมันไม่สามารถที่จะใส่ได้แบบ สิบแปด กรัม มาใส่ได้เต็มที่ก็น่าจะ สิบห้า กรัมนะครับ เดี๋ยวของขออนุญาตดูก่อนว่าใส่ได้แค่ไหน ให้ดูนะครับ นี่มันเป็นแบบนี้นะนะครับ หน้าตาแทมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะสีไม่เท่ากันนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยมาที่นี่ด้วย แต่เราจะลองดูเฉยๆว่ามันชงแล้วมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เคลียร์น้ำก่อน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาชงกันเลยนะครับ เริ่มจับเวลา แล้วก็กดปุ่ม โอเคครับ ก็ได้เวลา ตามตำราเป๊ะๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็อ่อนพอดีนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ตรงตำราเป๊ะๆเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากาแฟที่ใช้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราใช้แค่ สิบห้า กรัมนะครับ เพราะว่าไอตัวบาสเกตเนี่ยครับ ตัวบาสเกตของเขาเนี่ยมันบรรจุได้ไม่ถึง สิบแปด กรัมเนาะ ถ้าเม็ดนอกครับ เม็ดแบบพวกเอธิโอเปีย โคลัมเบียอะไรเงี้ยเป็นไปได้ครับ อาจจะ สิบแปด กรัมได้ แต่สำหรับที่ผมใช้เนี่ยคือเม็ดไทย เนื้อมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะใส่ สิบแปด กรัมในบาสเกตไม่ได้ ก็เลยใช้ สิบห้า กรัมแทนนะครับ เวลา brew time นะครับ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ ก็ตรงตามตำราแหละนะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอให้รอให้มันหายให้มันเย็นนิดนึงนะ มันร้อนเกินไป อืมใช้ได้นะครับ ผมเคยโพสต์ไว้เนาะใน คลิปที่เทียบระหว่างเครื่อง Duchess กับ Flair Espresso เนาะอย่างที่บอกแล้วว่า Flair เนี่ยเขาจะเก็บความสมบูรณ์ของการชงเอสเปรสโซ่ได้ดีมากกว่าเครื่อง Duchess นั่นเองนะครับ แต่ว่าถือว่าเอสเปรสโซ่ที่ได้ออกจาก Duchess เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะ ผมไม่ได้หมายความว่าเครื่อง Duchess เนี่ยมันมันแย่กว่ามากๆอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เลยนะครับ ที่ผมจะบอกคือรสชาติเนี่ยความความ flavor body อะไรต่างๆเนี่ย Flair Espresso เก็บได้สมบูรณ์มากกว่า แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ถ้าสมมติว่าพี่ๆทานแล้วอร่อยว่ามันก็โอเคเหมาะกับการใช้งานในบ้านเนาะถ้าหากว่าไม่ได้จริงจังมากเพราะว่าอย่าง Flair Espresso เนี่ยมันก็มีขั้นตอนเยอะไม่ว่าจะอุ่น chamber นะครับ tamp นู่นนี่นั่นเนี่ยมันเยอะมากนะครับแต่สำหรับตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ express นะก็คือแบบรวดเร็วทันใจนะครับแค่บดกาแฟเอากาแฟใส่แล้วก็ขันเข้าไปแล้วก็กดออกมาก็เป็นเอสเปรสโซ่ให้คุณชิมได้แล้วเนาะเดี๋ยวผมยังไงเราทำแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับตัวบาสเกตที่ผมซื้อมานี่นะครับที่เป็นแบบ non pressurized นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเทียบกับตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเก็บช็อตเอสเปรสโซ่ของตัวเก่าไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทียบกับบาสเกตของตัวใหม่ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาบดกาแฟกันอีกรอบนึงสำหรับตัวตัว non pressurized เนาะสิบห้ากรัมเหมือนเดิมนะเดี๋ยวถ้าใส่กรัมไม่เท่ากันเนี่ยมันอาจจะเกิด bias ได้เนาะ บดเลย โอเคตอนนี้เราเปลี่ยนบาสเกตเป็นแบบนี้แล้วนะครับว่าเนี่ยเป็นบาสเกตแบบ non pressurized แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาชงกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชงกันเลยเนาะ อันนี้เป็นแบบ non pressurized นะครับ โอเคครับ ก็ได้เวลาตามเป๊ะๆเหมือนกันเนาะ สุดท้ายเราก็ได้กาแฟเอสเปรสโซ่นะครับที่มาจากตัว non pressurized แล้วนะครับ ก็คือตะกร้าที่ผมไปซื้อแยกมาเองนะครับ ที่ไม่ได้แถมกับเครื่อง เดี๋ยวจะมาเทียบกันดูนะครับว่ารสชาติกาแฟมันต่างยังไง อันนี้ก็คือแบบ pressurized ก็คือที่แถมมากับเครื่องเนาะก็ตอนถามไปแล้วเนาะว่าพอถอดน็อตแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ pressurized เหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนไป ส่วนอันนี้คือที่ผมซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเป็นตัว modify แหละซื้อตามลิงก์ของคลิปเก่าของผมได้นะครับเป็นแบบ non pressurized นะครับเดี๋ยวมาชิมกันดูว่ารสชาติจะต่างกันยังไงนะครับ ขออนุญาตชิมแบบ non pressurized ก่อนเนาะเพราะว่า pressurized เมื่อกี้เราชิมไปแล้ว ร้อนนะครับร้อนร้อนมือ โอเคผมขอสรุปนะครับจากการชิมทั้ง สอง แบบนะครับก็คือแบบ Pressurized กับ non pressurized เนาะก็คือทั้งคู่เนี่ยครับโดยรวมแล้วรสชาติใกล้เคียงกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันมากจนสังเกตได้ชัดเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือแบบตัวเอ่อ Pressurized ซึ่งแถมมากับเครื่องนะตัวนี้เนี่ยจะได้ body ที่บางเบากว่านิดหน่อย ในขณะที่เจ้าตัวนี้ตัว non pressurized ที่ซื้อแยกมานะครับจะมีลักษณะที่ body สูงกว่าเข้มข้นมากกว่า แต่ว่าในแง่ของ flavor ของเมล็ดกาแฟเนี่ยผมให้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับและถึงแม้ว่า body จะเยอะกว่านิดหน่อย แต่ก็นิดหน่อยจริงๆนะครับไม่ได้เยอะมากจนสังเกตได้ครับถ้าหากว่าคนที่กินแบบประจำประจำทุกวันเนี่ยผมว่าถ้าไม่มาตั้งคือถ้า blind taste แล้วเราไม่รู้ว่ากาแฟสองแก้วนี้มันมาจากเอ่อบาสเกตโคลาชนิดกันเนี่ยเราก็จะตอบไม่ได้เลยนะครับว่าตัวไหนมันดีกว่าอะไรยังไงหรือมาจากอันไหนกันแน่นะครับแต่ข้อได้เปรียบของตัวนี้คืออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวนี้มันใส่ได้แค่ สิบห้ากรัมสำหรับเม็ดไทยนะครับคือ สิบห้ากรัมเนี่ยมันก็เต็มพูนพอดีบาสเกตแล้วแต่ถ้าเทียบไซส์เนี่ยกับตัวของตัว non pressurized นะครับซึ่งซื้อแยกมาไอตัวนี้มันใหญ่กว่านิดหน่อย มันทำให้เราสามารถที่จะใส่โดสของกาแฟได้เยอะขึ้นพอเราใส่โดสของกาแฟได้เยอะขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเนื้อของกาแฟที่ออกมากับกาแฟเนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้นนะครับหรือว่าเราอาจจะเพิ่มการชงกาแฟของเราด้วยการบดเมล็ดกาแฟให้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อได้เปรียบของการใช้แบบนี้นั่นเองนะแต่สำหรับโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าผมสรุปนะก็ต้องตอบว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับไม่ได้ต่างกันมากเลย คือพี่ๆอาจจะใช้อันนี้ก็ได้ หรือจะใช้กับอันนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าที่ผมย้ำเสมอแล้วก็พูดกับคนนะครับก็คือว่าเวลาเราชิมกาแฟหรือเราชงกาแฟเนี่ยเราควรจะเลือกกาแฟที่อร่อยและที่เราชอบนะครับอย่าไปติดอยู่กับกติกาหรือว่ากรอบที่เขาตั้งไว้เช่นต้องสองออนยี่สิบแปดถึงสามสิบวิอะไรเงี้ยนะครับไม่เกี่ยวนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชอบกาแฟรสชาติแบบไหนถ้ากาแฟรสชาติเราชงออกมาแล้วแล้วมันโอเคสำหรับเราแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปใช้ตามคนอื่นเขาเหมือนกัน วันนี้ก็คงจบประมาณนี้สำหรับเรื่องของบาสเกตนะครับว่าไอ้ไขตูดออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะยังไงถ้าเพื่อนๆคนอื่นนะครับสงสัยเรื่องอะไรอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ถ้าเรามีความรู้หรือว่าเราสามารถที่จะพอจะช่วยอะไรเพื่อนๆได้เนี่ยเรายินดีช่วยทุกประการนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง AfterTaste นะครับแล้วก็กดอย่าลืมกด see first กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย